เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ก็อยากลดละตัวตนอยู่นะคะ คือเรารู้เลยว่าเราเนี่ยเป็นสายแบบสายโลกีอะค่ะ คือ ติดโน่นติดนี่เนาะ ที่ผ่านมาก็บกพร่องเยอะนะคะ ก็ตั้งใจว่า น่าจะมาทำวัดเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างน้อยนี่ อาทิตย์ละ3 วัน ไอ้ที่พูดนี่ยังไม่มั่นใจแต่จะทำให้ได้นะคะ คือแบบแต่ก่อนก็ทำได้ต่อเนื่อง พอเรารู้สึกว่าเรา ก็อยากเปิดใจว่าที่ผ่านมาคือติดหมอลำ นี่ก็จะขัดใจตัวเองอะค่ะ จะขัดใจตัวเองจะแบบ จะตัดใจอะคือแบบ ขอให้มาขึ้นศาลาให้ได้3 วันนะคะต่ออาทิตย์นะคะ คือจะพยายามรู้จักตัวเองมากที่สุด แล้วก็มองตัวเองมากที่สุด แต่รูปธรรมที่ชัดก็คือต้อง เอาตัวเองออกจากภพใดภพหนึ่ง เพื่อจะมาพบเพื่อน เพื่อจะมาเปิด หูเปิดตาเพิ่มขึ้นนะคะ คือมันอาจจะเคยดีแล้วก็ drop ลง แล้วก็ขึ้นใหม่ แต่ครั้งนี้ก็จะพากเพียรอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะมาทำวัดค่ะ